สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ <chuckles> ไปทำแล้วนี่อย่าลืมส่ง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 สติกเกอร์ให้น้องด้วยนะ ส่งเหรียญให้น้องนี่น้องทำแล้วทำแล้ว <chuckles> ทานข้าวแล้วยังคะพี่ทานข้าวแล้วยังเอ่ยเสียงดังไหมอันนี้เสียงดังไหมเปิดพัดลมอ่ะ <chuckles> อย่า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 เพิ่งยิ้มหน้าเขียวมา ต้องต้องได้รับการสนับสนุนจากพี่ต้นก่อนนะ <chuckles> อะไรนะคะเนี่ย วันนี้ถามถามพี่เกิดแล้วนะพี่เกิดบอกว่าลงวันละสามสามสิบสามสิบช็อตก็ยังได้นะ <chuckles> อ๋อทานแล้ว จะไลฟ์ประมาณชั่วโมงเดียวนะคะพี่ประมาณเอ่อยี่สิบสองจุดสามสามสองเนาะประมาณหนึ่งชั่วโมง มามากี่บ้านคะพี่วันนี้หนึ่งเอ้ยสามสี่สามสี่ มาแค่บ้านที่สามกับที่สี่ใช่ไหม เสียงดังไหมคะพี่เสียงพัดลมดังไหม ส้มเน่าหมดแล้วยังคะพี่ <chuckles> ส้มเน่าไปหมดแล้วยังเอ่ย พี่ทานอะไรนะทานอันนั้นเป็นไหมทานขนมอันนั้นอะข้าวข้าวหลามเป็นไหม <chuckles> อย่าส่งแต่สติกเกอร์มานะส่งส่งอันส่งตังมาให้ด้วย <chuckles> นี่ไง อ๋อกินหมดแล้วเหรอคะพี่พี่กินเป็นอยู่เหรอขนขนมอ่ะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าส่งไปอีกทีเดี๋ยวส่งอันนี้ไปให้นะคะพี่ นี่ ผักกุ่มนี่พี่ทานเป็นไหม อันนี้มันเปรี้ยวแล้วนะคะเนี่ยมันมันเปรี้ยวแล้วนะอันเนี้ย โอ้เดี๋ยวว่าจะถ้าถ้าเราทำอันเนี้ยเราลงคลิป